แล้วก็ขออนุโมทนาบุญไปกับ คณะศรัทธาญาติโยมนะที่ได้เข้าร่วมสวดมนต์มี คณะญาติโยมจากแคนาดาอเมริกา แล้วก็ ทั่วโลกนะที่ได้ร่วมกันสวดมนต์ในเช้าวันนี้นะก็ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันที่พวกเราได้อยู่ร่วมกันมาตั้งแต่เข้าพรรษา นะจนถึงวันนี้ นะก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะอีกไม่เท่าไหร่ นะก็จะออกพรรษาแล้ว นะ วันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของวัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง ซึ่ง ร่วมกับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์คณะสงฆ์วัด ป่าเวรุพัฒน์คณะสงฆ์วัดป่าธรรมพนมวัน แล้วก็วัดป่าร้อยปี ในช่วงโครงการ สร้างบุญบารมีนะทำบีเก้าสิบวันนั้นเนี่ย ท่านเจ้าคุณอาจารย์ท่านก็ พยายาม ที่จะให้คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาส มีโอกาสอะไรคือมีบุญแล้วก็มีวาสนา แล้วที่ได้เกิดขึ้นมาเป็นคนได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ก็คือเราได้มาสร้างสม คือมาสั่งสมบุญบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจของเรา อันนี้แหละถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นการกำจัด ความไม่ดีทั้งหลายกำจัดความ โกรธกำจัดความ โมโหกำจัดความ เรียกว่าความไม่สมหวังทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตใจ ก็มาทำให้เกิดความทุกข์เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจเกิดขึ้นใจเนี่ยที่ส่งออกไปข้างนอก ใจที่ส่งออกเมื่อใจส่งออกมากเท่าไหร่ ก็จะเกิด ความทุกข์เกิดขึ้นมาในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย การที่พวกเราทั้งหลายได้มาสวดมนต์ การที่พวกเราทั้งหลายได้มาสั่งสมคุณงามความดีนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการที่ พวกเราทั้งหลายได้มา กำจัดความขี้เกียจนะความขี้เกียจขี้คร้านออกไปจากตัวของเรา บางสิ่งบางอย่าง ขนาดเราเป็นฆราวาสญาติโยมนะเรายังเสียสละเวล่ำเวลา มาสวดมนต์มาทำวัด ทำเพื่อใครล่ะ ก็ทำเพื่อตัวเอง เมื่อเราทำเพื่อตัวเองแล้วนั้น คนที่ได้ก็คือตัวเรา ทรัพย์ภายนอกก็มีมากมายแหละ นะแต่ทรัพย์ภายในล่ะมีไหม ก็ยังไม่มีถ้ายังไม่มีเราก็ทำขึ้นมา ทำขึ้นมาทำให้เกิดขึ้นทำให้มีขึ้นเรียกว่าภาวนาอย่างหนึ่ง นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ท่านทั้งหลาย ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะตายวันไหน ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราจะจากโลกนี้ไปวันไหน แต่ที่ รู้แน่ๆเลยว่า เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ยังมาไม่ถึงพรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึงเมื่อวานนี้หมายถึงว่ามันผ่านไปแล้วมันเป็นอดีต เป็นอดีตผ่านไปเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันนี้นะคือวันที่เรายังหายใจอยู่ วันที่เรามีลมหายใจ ได้ สั่งสมคุณงามความดีให้เกิดขึ้น คนทั้งหลายที่เกิดความทุกข์ขึ้นมาทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะเราไปอยู่กับอดีต ทุกข์เพราะเราไปแก้ไขอดีตอยู่ เอ่อเราจะไปแก้อดีตเนี่ยมันแก้ได้ไหมมันก็แก้ไม่ได้ เวลาที่ผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปท่านทั้งหลาย มันเอากลับมาไม่ได้ เอ่อคนที่ทุกข์อยู่ทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่ คือคิดที่จะไปแก้ไขอดีต คิดที่จะไปแก้ไขสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว เอ่อมันทำ ทำไปแล้วก็เอากลับมาไม่ได้ หลวงปู่มั่นท่านจึงเทศ บอกว่าคนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเอ่อ ก็มาจากของที่ ไม่ดีทั้งหลาย ของดีทั้งหลายก็มาจากของที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราทั้งหลาย เมื่อรู้ว่าสิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่งาม สิ่งไหนที่มันทำไปแล้วมันต้องมาทุกข์ใจในภายหลังเราก็ไม่ทำ เราก็พยายามมาทำในสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีให้เกิดขึ้น แต่เราจะกลับไปแก้ไขอดีตนั้นมันแก้ไขไม่ได้ เมื่อแก้ไขไม่ได้เราก็ มาอยู่กับปัจจุบัน ที่ผ่านมา สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวง เหมือนกับธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างผักบุ้งเนี่ย เออมันเกิดอยู่ในคลอง อยู่ในคลองแสนแสบก็ดีอยู่ในคลองน้ำก็ดีอยู่ในห้วยหนองคลองบึงก็ดี เออเขาไม่ได้ไปเก็บกินรากของผักบุ้งนะ เออรากผักบุ้งนี่เขาไม่กิน เออเขาไปเก็บเอายอดของผักบุ้งมาใส่ส้มตำมั่ง มากินกับส้มตำมั่งมาผัด ทำผักบุ้งไฟแดงมั่งเขาเอายอด ดอกบัวเกิดในโคลนตม แต่เวลาที่เขาเอามาไหว้พระเอามากราบพระเขาก็เอาดอกนั่นแหละเขาไม่ได้ไปเอาโคนดอก โคนนั้นก็คืออดีต นะอดีต ที่ผ่านไปแล้วก็เอามาเป็นครูเป็นอาจารย์ได้ แต่ก็ไม่ควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นจนเกินไป เพราะคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาย่อมผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อผิดพลาดแล้วก็แก้ไขซะ แก้ไขจิตใจตัวเองแก้ไขการกระทำของตัวเอง นั่นแหละจึงเรียกว่าให้อภัยตัวเอง เราจะมัวแต่ให้คนอื่นมาให้อภัยเราแต่เราไม่เคยให้อภัยตัวเองเลยมันก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาให้อภัยตัวเอง แล้วก็ วันพรุ่งนี้ก็ยังมาไม่ถึงคิดได้ไหมแผนได้ แผนได้ สามารถที่จะแผนได้หมายถึงว่าวางเป้าหมายได้ในชีวิตได้ แต่ก็ยังมาไม่ถึง เมื่อยังมาไม่ถึงนั้นเราก็ทำปัจจุบันของเราเนี่ยให้ดี ทำจิตใจของเราให้ดีทำตัวของเราให้ดี นะให้สมกับที่เราเป็นมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาเป็นผู้มีใจสูงเป็นผู้ที่ มีจิตใจที่งดงาม ทำใจของเราให้ดี เป็นผู้ที่ดี อย่ารอแต่ให้คนอื่นมาให้กำลังใจเรา อย่าได้รอให้แต่คนอื่นมาสรรเสริญเรา เราจงสรรเสริญตัวเองให้ได้ซะก่อน ถ้าเราสรรเสริญตัวเองได้แล้ว คนอื่น <coughs> ก็เป็นเพียงแต่อยู่รอบรอบกายของเรา แต่คนที่จะให้กำลังใจเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเรา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา แต่ส่วนใหญ่เราจะท่องได้แค่เพียงว่าอัตตาหิอัตโนนาโถคือตนเป็นที่พึ่งของตนนะ เราก็รู้แค่นั้น แต่ถ้าเราท่องไปอีกว่าโกหินาโถปโรสิยา คนอื่นใครเราจะพึ่งได้จะอาศัยได้นอกจากตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเรานี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ พระอาจารย์หลวงพ่อ ท่านจึง ได้ตรัสได้พูดได้สอนนะหลวงพ่อได้พูดได้สอนอยู่กับลูกศิษย์ลูกหาอยู่เสมอ อาตมามาพินิจพิจารณา เห็นความทุกข์ยากลำบากของครูบาอาจารย์ว่า ท่านเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เออโอ้ดูแลพระสงฆ์สามเณรเป็นร้อย เป็นหลักร้อยขึ้นไปสองร้อยสามร้อยห้าร้อย ญาติโยมวันหนึ่งก็เป็นพัน แต่ทำไมท่านถึงโอ้อยู่ได้แก้ไขปัญหาได้ไอเราเนี่ยเป็นเจ้าอาวาส มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ พระเณร ห้ารูปสิบรูปโยมก็ไม่กี่คนแต่ปัญหามากมาย ถามว่าทุกข์ไหมก็ทุกข์ขึ้นมาในจิตใจของตัวเองมาพิจารณาว่าโอ้ การทำอะไรเพื่อผู้อื่นนี่มันไม่ใช่ทำง่ายๆ นะแต่หลวงพ่อท่านไม่เคยเหนื่อยหน่าย ไม่เคยเบื่อที่จะทำเพื่อผู้อื่นเลย ทั้งๆที่ตัวของท่านเองจะนั่งอยู่กุฏิก็ได้ จะไปที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้อยู่ตรงไหนก็ได้ ให้เกิดความสุขความสบายเกิดขึ้นแก่ตัวของท่านเอง เพราะว่า ท่านนะผ่านมาหมดแล้วทั้งความทุกข์ความสุข แต่สิ่งที่ท่านเห็นว่าความสุขนี้มันมีจริงนะสมาธิมีจริงนะสวดมนต์แล้วดีจริงๆนะ ท่านก็พร่ำบอกพร่ำสอนอยู่ตลอด เมื่อพร่ำบอกพร่ำสอนอยู่ตลอด อ่าก็ทำบ้างไม่ทำบ้างปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่อง อีกเรื่องหนึ่ง แต่พอเรามาพิจารณาถึงตัวของเราเองแม้แต่ครอบครัวของเรา มีลูกคนหนึ่งสองคน บอกแล้วบอกอีกบอกแล้วบอกอีก แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่มันจะเบื่อหน่ายกับการสอนลูกไม่ได้ จะเบื่อหน่ายกับการที่อบรมสั่งสอนลูกไม่ได้ก็ต้องบอกทุกวันสอนทุกวัน เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสอนอยู่อย่างนั้น ก็เลยมาคิดถึงว่าครูบาอาจารย์ท่านก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีก คือท่านไม่เบื่อหน่ายในการอบรมสั่งสอน ไม่เบื่อหน่ายต่อการ ประพฤติปฏิบัติ อันนี้คือคุณ คุณงามความดีของครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจที่ยิ่งใหญ่ ใจที่เปรียบเปรียบดังกับแม่น้ำมหาสมุทรนั้นเนี่ยจะยิ่งใหญ่ได้ก็ต้องเกิดขึ้นจากการ ภาวนา นะคือการเดินจงกรมการนั่งสมาธิ การประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรามาพูดถึงของทุกข์ของพระโพธิสัตว์ที่เราได้เคยได้อ่านในพระไตรปิฎก ทุกข์ของท่านก็มาก แต่ว่าท่านก็ยอม ยอมที่จะทุกข์เพื่อที่จะสรรสร้างคุณงามความดีเพื่อที่จะสร้างบารมีให้เกิดขึ้นมา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ท่านก็สร้างบารมีของท่านขึ้นมา แต่กว่าที่จะเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมีนั้นก็ต้องทนทุกข์ทรมานเหนื่อยยากลำบากแสนสาหัสเหมือนกันแต่ละรูปแต่ละองค์เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เราเป็นฆราวาสญาติโยมก็ต้องอดทนอดกลั้น ทำงานตากตำกว่าจะได้เงินทองมา กว่าจะได้บ้านได้รถก็ต้องเหนื่อยยากลำบาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดให้มาเติมเต็มในเรื่องของจิตใจ ก็คือพวกเราได้มา ทำบุญในโครงการสร้างบุญบารมีทำดีเก้าสิบวันนะทำบุญบูชาพระคุณแม่พ่อสานต่อปณิธาน ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อของพวกเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะได้เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่ตั้งใจไว้ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ สา
สาธุ
ธุ สาธุสาธุ
อนุโมทาม
อนุโมทามิ
ิ